สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกับมาดามฝรั่งขี้นกค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้พี่น้องฟังต่อเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นอยากรู้อยากฟัง เรื่องราวของมาดามฝรั่งขี้งก จริงๆแล้วน่ะ มาดามน่ะอยากได้คนประเทศอังกฤษพี่น้อง มาดามเคยได้ยินมาว่าคนประเทศอังกฤษนี่รวย คันได้เพิ่นเป็นสามีแล้ว เฮาสิได้ หลายอย่างได้โน่นนี่นั่นว่าจั่งซี้เนาะ ตามที่ฟังมาจากคนที่เขาเป็น คนที่ได้เป็นเมียฝรั่งมาก่อนนะคะ อันผู้ใดเพิ่นก็ว่าอันผัวข้อยอยู่อังกฤษผัวข้อยรวยจั่งซี้เนาะ มาดามก็มีความรู้สึกว่ามาดามก็อยากได้คือกันบาดนี้ <laughs> แต่ว่าคนที่เขามาเบิ่ง โปรไฟล์มาดาม ส่วนมากน่ะ จะเป็นคน สวีเดนพี่น้องสวีเดนหลาย แต่ว่าก็สิมีฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เขามาเบิ่งแต่ว่าบ่มีคนอังกฤษคนที่มาดามต้องการน่ะแหม <laughs> จะเขาต้องเฮาต้องการเขาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิต้องการเฮาบ่เนาะ มาดามก็อยากได้ ความคิดของมาดามคือว่าเขารวย ได้ยินมาเนาะพี่น้องเนาะได้ยินมาว่าคนอังกฤษอ่ะ เขารวยแล้วก็ใจดี พ่อมาดามก็ เริ่มคุยกับพ่อใหญ่ฟินแลนด์นี่แหละคนอื่นก็เข้ามาคุยพี่น้องประเทศอื่นเพิ่นก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะเข้ามาก็แค่แบบ มาเบิ่งเฮาแล้วก็ฮัลโหลเฮาทักทายแล้วก็ให้รูปหัวใจมาพี่น้องให้รูปหัวใจมาว่า อันนี้มาดามตอนแรกบ่ฮู้เลยว่า เขาให้รูปหัวใจเฮ็ดหยังเหรอก็เลยถามน้องคนนั้นเนาะน้องคนที่เฮ็ดให้นะเพิ่นก็ว่าเขาเข้ามาดูพี่แต่เขาอะให้หัวใจพี่แต่เขาไม่รู้ว่า เขาจะคุยกับพี่หรือไม่คุยแต่เขาก็ให้หัวใจไว้ก่อนไงว่าเขาชอบผู้หญิงคนนี้นะ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบถึงขนาดว่าจะมาคุยกับเรา ถ้าคนไหนที่เขามาคุยกับพี่พี่ต้องดูดีๆก่อนนะนางวางสิเนาะ ดูว่าเขาอะ มาแบบไหนมายังไงจะมาหลอกเราหรือเปล่าก็เลยว่าโอ๊ยเฟิร์นพี่ก็ไม่รู้หรอก ขนาดทำอะไรพี่ยังให้เองทำให้ทั้งหมดเลยก็เลยวางสิ ทำไมเองไม่หาเองวะก็เลยถามนางเนาะทั้งๆที่เองก็ไปอยู่ดง ฝรั่งมาก่อนพี่นางน่ะ ไปอยู่ประเทศสวีเดนไปซอยเพื่อนขายอาหารพี่น้องไปอยู่ร้านอาหารเนาะ แล้วที่นี่ นางก็เลยว่าโอ๊ยพี่ไซส์หนูมันไม่ฝรั่งมันไม่ชอบ มันไม่ชอบหนูหนูอึบอับเกินไปหนูอ้วนไปนางว่าโอ๊ย พี่ก็เห็นคนอื่นอ้วนๆเขาก็มีเยอะแยะก็เลยวางสิเนาะพี่น้องเนาะ พอแต่ ก็คบ คุยกับเลาหั่นล่ะพี่น้อง คุยกับเลายามมื้อเช้าจั่งซี้นะมาดามสิตื่นไปเฮ็ดงานเนี่ยสิตื่นประมาณตี 4:30อาบน้ำ แต่งตัวไปทำงานจั่งซี้เนาะ เลาก็สิมาล่ะพ่อใหญ่เลาก็สิแบบตี 4ตี 5 6 โมงประมาณ2 โมง2 โมงเช้าบ้านเราแม่นบ่ค่ะแม่นหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาตี 4กว่าบ้านเลาก็สิประมาณนั้นเนาะค่ะเอ้ยบ่แม่นบ้านเลาจะถอยหลังไปอีก บ้านเลาจะถอยหลังไปอีกพี่น้องก็สิประมาณเที่ยงคืน เลาก็สามารถเดะพี่น้องประมาณเที่ยงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเลาก็สามารถที่สิมาทักทายเฮาได้เนาะค่ะเนาะ คือบ้านเฮาน่ะตี 5บ้านเลาต้องเที่ยงคืนพี่น้อง ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะค่ะ เลาก็สิสามารถมาทักทายยามมื้อเช้าจั่งซี้เลาก็สิคุยนำเนาะเลาว่า เลาก็เว้าให้ฟังเนาะว่าชีวิตเลาเป็นจั่งใดมาจั่งใด เลาอยู่ฟินแลนด์ คือแบบเว้า Skype น่ะพี่น้องได้ Skype กันแล้วก็โทร Skype เวลาเลาพิมพ์มา ก็เห็นหน้ากันจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าหั้นยิ้มซื่อๆ เห็นหน้าเลาพิมพ์มาเฮาก็ไปก๊อปแล้วก็เอาไปแปลภาษาไทยเลาว่าอิหยังบาดเฮาก็จั่งเขียนไทยแล้วก็ก๊อปเป็นภาษาอังกฤษตอนแรกบ่ได้คุยกันกับภาษาฟินนิชบ้านเลาเดะพี่น้องคุยเป็นภาษา อังกฤษก่อนเพราะว่ามาดามบ่รู้จักว่าบ้านเลาใช้ภาษาอิหยังเนาะ แล้วก็คุยนำเฮา ก็ทักทายกันมื้อละนิดละหน่อยยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงมาดามเลิกงานมาเลาก็สิรอทักทายเฮาอีกเดะพี่น้อง ตอนนั้นเลาก็ทำงานเป็น เขาเอิ้นอิหยังอะ เลาทำงานเป็น คล้ายๆกับบุรุษพยาบาลก็บ่แม่นค่ะเพราะว่าอยู่นี่คนเฮ็ดงานแบบนี้เฮ็ดหลายค่ะแบบไปดูแล ตามบ้านพักคนชราไปดูแลไปซอยเหลือเขาจั่งซี้เนาะเลาก็เฮ็ดงานตัวนี้เนาะช่วงนั้นพี่น้องเลาเฮ็ดงานตัวนี้เนาะ แล้วก็ เลาก็บอกเนาะว่าเลาน่ะ อยู่บ้านกับหมาเด้อเลามีหมาสองตัวแล้วเลาก็รักหมาเลาแรงหมาสองตัวเลาน่ะ มาดามก็เลยว่า ฉันก็ชอบหมาคือกันฉันอยู่เมืองไทยฉันก็เลี้ยงหมาแต่ตอนนี้ฉันบ่ได้เลี้ยงหมาฉันมาอยู่บ้าน มันเป็นบ้านแคบๆมันบ่มีสถานที่ ก็ฉันก็เลยเลี้ยงแมวฉันก็เป็นคนรักสัตว์จั่งซี้เนาะคุยกันเนาะพี่น้อง ก็คุยกันยามเช้ายามแลงซี้ล่ะแล้วก็ถามว่าเธอทำงานน่ะมื้อละจักชั่วโมง เธอได้เงินหลายบ่ซั้นนี่น่ะก็เลยว่าโอ๊ย ค่าแรงเมืองไทยมันก็บ่หลายค่าแรงเมืองไทยนิดเดียวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะก็บอกกับเลาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยโอเคเราก็คุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่ามันบ่ได้เว้ากันปากต่อปากจั่งซี้มันบ่ได้ง่ายเดะพี่น้องมันการใช้ภาษากับเขาน่ะ เฮาบ่ได้เรียนรู้ภาษามาเลย เฮาบ่ได้เรียนรู้ เราก็เลยว่า เอาอย่างงี้ไหม ลาวว่าจั่งซี้เนาะ เธอคือบ่ไปเรียน ลาวถามก่อนว่า เธอคือบ่ไปเรียนภาษาอังกฤษ เธอจะได้เว้ากับฉันได้ นี่ทางนี้ก็เลยว่า อู้ย ฉันบ่มีเงินถึงขนาดต้องว่าไปเรียน บ่ได้มีเงินเพื่อตรงนั้น ถึงกับว่าต้องไปเรียนภาษา ฉันทำเดือนหนึ่งก็บ่กี่บาท ฉันก็จ่ายนู่นนี่นั่น ฉันค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหยังก็เว้าไปเนาะล่ะ ลาวก็เลยว่า เธออยากเรียนบ่ คันเธออยากเรียนน่ะ ฉันสิให้เงินเธอเรียนเด้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ฉันสิให้เงินเธอเรียน มาดามก็เฮ้อ เข้าทางแล้วบัดนี้ เริ่มแล้ว เริ่มสิได้เงินกับฝรั่งแล้ว ซั้นนี่เนาะ ว่าเนาะพี่น้อง บัดนี้ ลาวก็เลยก็เว้าเรื่องใหม่ไปอีกละ ก็เว้าก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อต่อมื้อไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้คุยกันโดน เพราะว่าข้อยสิเขียน ข้อยสิพิมพ์ ข้อยสิก๊อปไปให้ลาวอ่าน พอลาวสิอ่าน พอลาวสิตอบมาเนาะ แล้วเวลาเฮาน่ะ กับเวลาลาวมันต่างกันหลาย มันต่างกันหลาย ลาวก็ต้องตื่นแต่เช้า บางทีลาวต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาคุยกับเฮาตอนเฮาเลิกงานมายามบ่ายจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันเป็นเวลาที่แบบแตกต่างกัน แล้วมันเฮ็ดให้การสื่อสาร อีกอย่างการเว้าภาษาของเฮา การสื่อสารกับฝรั่งมันยาก บางคนว่า มันสิยากหยัง เขาเว้าหยังมาก็เออออห่อหมกไปโลด อืออืออือไปโลด แม่น มันอืออืออือไปโลด แต่มันบ่เข้าใจสิ่งที่เขาเว้า เขาเว้าอีหยังล่ะ เฮาก็ต้องฮู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอหลังจากนั้นเนาะ ลาวก็ถามมาว่า ฉันขอที่อยู่ที่ทำงานเธอหน่อย ฉันขอที่อยู่ที่ทำงานเธอหน่อย ฉันอยากรู้ว่าเธอทำงานที่ไหน ฉันอยากเข้าไปดูในเน็ต แล้วก็อยากฮู้เนาะ ลาวก็ถามว่าบ้านเกิดเธออยู่ไส ฉันก็เลยเขียนบอกลาวไปเนาะว่าอยู่อุบล ข้อยเป็นคนอุบล มีลูกสองคน เป็นแม่หม้าย สามีตาย ฉันก็บอกลาวไปเนาะว่า สามีตายแต่ลูกฉันได้ 5-6 ขวบแล้ว คันคุณบ่รังเกียจที่สิคุยกับฉันน่ะ ฉันก็บ่ได้รังเกียจคุณคือกัน ที่คุณก็เมียตายคือกัน แต่ว่าตอนแรกมาดามคือบ่ทันฮู้ว่า ฮู้แต่ว่าลาวเมียตาย คือคนเฮาเนาะ มันก็ต้องเว้าในสิ่งที่เจ้าของแบบ อาจจะบ่อยากเปิดเผยทั้งหมด เพราะว่าเฮาบ่ทันได้อิหยังกันแม่นบ่ ลาวก็บอกว่าเมียลาวตายเด้อ ลาวน่ะบ่ได้อยู่กับลูกเด้ ลูกก็แยกไปเบิดแล้ว เขาโตแล้ว คนประเทศฝรั่งนี่อายุ 18 ปี เขาจะแยกออกจากพ่อแม่พี่น้อง เขาจะมีรัฐบาล เขาจะเช่าห้อง อาจจะครึ่งหนึ่งหรือจั่งใดนี่ล่ะ ที่พ่อใหญ่ลาวเว้าเนาะ ว่าเช่าห้องอาจจะจ่าย ซอยจ่ายครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง มาดามน่ะก็โอเค ก็บ่เป็นหยัง ก็ต่างคนต่างมีลูกติดเนาะ มันก็บ่ได้แปลกอิหยัง ลูกก็บ่ได้เป็นเด็กน้อยๆ ที่เฮาต้องมาเลี้ยง ต้องมาอุ้มมาเอาเนาะพี่น้อง ก็เข้าใจลาวอยู่ว่า ลาวก็อยากเหงา อยากมีเพื่อนคุยเนาะ ทีนี้มาดามน่ะก็เลยส่งเบิดนั่นแหละ เทิงอีเมล เอาอีเมลให้ลาว เอา ที่อยู่ที่ทำงาน เอาที่อยู่ที่บ้านที่ว่ามาดามซื้อบ้านเอื้ออาทรอยู่สมุทรปราการเนาะ ก็ส่งให้ลาวทั้งหมดนั่นแหละพี่น้องส่งให้ทุกอย่างนั่นแหละ เพราะว่าเขาอยู่ไกลอ่ะ เขาอยู่ไกลเขาบ่น่าสิมาเฮ็ดหยังเฮาได้เนาะมาดามความคิดของมาดามว่าเขาอยู่ต่างประเทศ ก็บ่เคยคิดว่าเขาสิเฮ็ดหยังเฮาได้เนาะเฮาก็เลยส่งให้นั่นล่ะพี่น้องก็เขียนก็ส่งให้เลา บ้านอยู่สมุทรปราการแล้วก็ บ้านที่อยู่ทุกปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็ที่ว่าตอนนี้ก็ให้คนเช่าพี่น้อง ให้คนเช่าให้ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะมาเช่า แล้วก็ ให้ที่อยู่ที่ทำงานให้เลาไปเนาะ ค่ะ ก็ บ่ได้คิดว่าให้ไปแล้วเลาสิเฮ็ดอิหยังของเลาเฮาก็บ่ได้สนใจเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้มื้อต่อมา ฉันเห็นเธอเลาเขียนอันนั้นมาเนาะแล้วก็เลาขอนั่นมาดามเทิงให้เลขบัญชีเลาไปเดะพี่น้อง เลาว่าขอเลขบัญชีนำมาดามก็คิดว่าเลาอาจจะให้เงินมาเรียนภาษา แต่ว่าเลาได้เลขบัญชีไปเลาก็เลยมื้อรุ่นมาเนาะมาดามก็เปิดขึ้นมาก็เห็นอัน อีเมลบอกว่าเธอฉันส่งเงินไปให้เธอเด้อให้เธอไปซื้ออันแนวเฮ็ดน้ำอุ่น เพราะว่าฉันเห็นเธออาบน้ำฉันเห็นเธออันบ่แม่นอาบน้ำฉันเห็นเธอยามเช้าๆเธออาบน้ำมาแล้วเธอมาคุยกับฉันฉันเห็นเธอหนาวเธอสั่น เธอคือบ่ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นฉันก็เลยส่งเงินมาให้เธอฉันบ่รู้ว่า <coughs> มันจะพอบ่แต่ฉันก็ส่งมาให้เธอเด้อนะ ส่งมาแล้วแล้วก็ส่งเลขรหัสมาให้เธอไปที่ธนาคารเด้อ ไปที่ธนาคารไปบอกเขาว่าน่ะ ชื่อนี่ชื่อนี่ส่งเงินมาให้ แล้วบ่ได้บอกจำนวนเงินพี่น้องแล้วบ่ได้บอกจำนวนเงิน บัดนี้ สิเฮ็ดจั่งใด มาดามก็บ่ฮู้เนาะเขาว่าส่งมามาดามก็ไปธนาคารแล้วพี่น้อง ไปธนาคาร ไปเพื่อสิไปเอาเงินตัวนั้นล่ะแต่มันบ่ฮู้อีกว่าจักบาทเพราะเราบ่ได้ระบุมา เราก็ยังคงบ่ทันเข้าใจว่าการที่ส่งเงินมาเมืองไทยน่ะเวลาเราไปเอานำธนาคารน่ะเราต้องบอกยอดใกล้เคียงหรือว่ายอดจริงกับธนาคาร ถ้าบอกเกิน3เทื่อผิด เฮาก็จะบ่ได้เฮาต้องติดต่อกับคนที่ส่งมาให้เฮา แล้ว เฮาถึงสิไปบอกธนาคารเฮาถึงสิได้เงินตัวนั้นพี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะเนาะ ก็ ไว้ฟังคลิปหน้าต่อเนาะค่ะว่ามาดามสิไปเอาเงินจากฝรั่งอ่ะจากที่ธนาคารน่ะจะเอาได้บ่เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เลยมันเป็นครั้งแรกของมาดามค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมมาดามฝรั่งขี้งกเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ